ดีทุกคนนะคะเขาจะมา อะไรอะไรเนี่ยทำไฟฟ้าทำอันนี้ ทำอะไรวะ เราจะใส่ตัวพี่เข้าไปอย่าพูดว่าไม่อีกเพราะไม่งั้นพ่อจะฟ้องทางยูทูบว่าน้องทำสิบแปดบวก แน่ใจเหรอ คุณเห็นงานผมไหม เนี่ย งานผมเยอะผมไม่มีเวลาไปทำเห็นไหม เห็นไหมงานผมเยอะผมไม่มีเวลาไปทำคุณเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยงานผมเนี่ยงานผมทั้งนั้นเลยเนี่ย ผมต้องทำให้มันเสร็จในวันเดียวเนี่ย ต้องทำให้มันเสร็จด้วยเนี่ย ไม่เสร็จเลยสักอันเนี่ย ไม่เสร็จเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นร้อยสามสิบ เฟรมเนี่ย โคตรเยอะ อันนี้ก็อีกด้วยเนี่ย อันไหนแล้ววะ เนี่ยอันนี้ก็เยอะเหมือนกัน แต่ละอันไม่ใช่น้อยๆนะเฮ้ย มันมีเวลาไปทำเหรอ